ยะซองสวัสดีค่ะ ค่ะเข้าแล้วนะคะ หนูก็ได้พา พี่ๆเนาะ พี่น้องทุกคนนะคะ ไปดูบัวสันโดษนะคะ ก็จะมีบัวสันโดษที่แบบ ต้นแบบสูงๆเนาะ ก็ได้พาทุกคน ไปดูแล้วนะคะ ก็ ปกตินะคะ หนูก็ คิดว่าที่หนูอยู่นี่นะคะ ก็คือหมู่บ้านมงไมโครเวฟเนาะ หนูก็คิดว่าที่นี่ก็น่าจะมีแบบสายพันธุ์เดียวนะคะ ก็คือสายพันธุ์บัวสันโดษที่ ต้นสูงๆนะคะ แต่วันนี้นะคะ หนูก็ได้เจอนะคะ บัวสันโดษนะคะ ก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เท่าที่หนูไปดูช่องอื่นๆเนี่ยหนู ก็ได้ความรู้นะคะ แล้วก็ รู้ว่าจริงๆบัวสันโดษนะคะ ไม่ได้มีแบบ เดียวเนาะที่หนูให้ดูนะคะ ก็คือแบบ ที่ ต้นของเขา สูงๆนะคะ ก็ รอบนี้นะคะ หนูก็ได้มาเจอนะคะ บัวสันโดษอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูด้วยกันเนาะว่าบัวสันโดษแบบชนิดนี้นะคะ มีลักษณะเป็นยังไงนะคะไปเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะก็ ไม่ได้เจอบริเวณไหนนะคะ ก็คือ เดินมาเนาะแล้วก็เจอนะคะ แต่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูเนาะ ปกติเนี่ยบัวสันโดษ มันก็มีหลายชนิดเนาะมีทั้งที่แบบ เขาเป็นแบบกำมะหยี่ใบของเขาเป็นแบบผ้ากำมะหยี่ก็มีนะคะ แต่อันนี้ก็ น่าจะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่แบบต้นของเขาไม่ค่อยสูงนะ อันนี้คือติดกับดินเลยนะคะ นี่ ติดกับดินเลยนะคะ นี่ ก็คือใบของเขายังสวยงามเนาะ ก็คือเหมือนกับบัวสันโดษ ต้นที่เขาแล้วหนูให้ดูนะคะ ก็คือเหมือนเลย แต่ต้นนี้คือมันจะไม่สูงเนาะ มันจะติดดินค่ะ มันติดดินเนาะ แบบนี้เลยค่ะ สีเขียวๆเนาะสวยนะ มีเยอะด้วยนะคะ บริเวณนี้นะคะ มีหลายต้นเลย นะคะ อันนี้ก็ใช่เนาะนี่ สวยค่ะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ ปกติเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะคะ มันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะบัวสันโดษนะคะ ก็ มีหลายสายพันธุ์นะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ มีทั้งต้นที่แบบสูงๆเหมือนเขาแล้วที่หนูให้ดูนะคะ แล้วก็มีทั้งต้นที่แบบ ต่ำๆเนาะ อันนี้หนูเพิ่งเจอวันนี้นะคะ ต้นต่ำๆนี้นะคะ เพิ่งเจอวันนี้นะ อันนี้เพิ่งเจอวันนี้นะคะ อันนี้คือติดกับดินเลยนะคะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ ก็มีแบบสีสันที่แบบสวยงามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบัวสันโดษต้นนี้นะคะ บัวสันโดษต้นนี้นะคะ ใบของเขาเนาะมันจะเหมือนผ้ากำมะหยี่เนาะมันจะขนๆค่ะต้นนี้นะคะ เพียงแต่มันจะมีขนด้วยนะคะ แต่มันยังสีเขียวอยู่นะคะ ต้นนี้สวยนะคะไม่ใช่ไม่สวยเนาะปกติถ้าเราแบบ เห็นแบบนี้นะคะหนูก็จะให้พี่น้องได้ดูนะคะแล้วก็ ถ้าแบบเราเจอแบบอื่นก็จะให้พี่น้องดูนะที่เป็นแบบกำมะหยี่แล้วก็สีแบบ น้ำตาลน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะปกติก็ หนูเจอมาแล้ว2ชนิดเนาะก็คือชนิด เขาแล้วที่ได้ลงคลิปให้พี่น้องดูนะคะก็จะเป็นแบบสูงๆนะคะแล้วก็ชนิดนี้นะคะก็คือเขาจะติดดินเลยนะคะติดดินแบบนี้เลยนะคะก็ใบก็เหมือนกับเขาแล้วเลยนะคะแต่ว่า ใบตรงนี้นะคะก็ มันจะเพียงแต่มันจะ ออกแบบ เป็นขนๆเหมือนกำมะหยี่นะคะเหมือนผ้ากำมะหยี่เนาะอันนี้ นี่มันจะเป็นขนๆเหมือนผ้ากำมะหยี่แต่มันไม่มีสีสันเนาะมันจะเป็นแค่สีเขียวๆอย่างเดียวนะคะ สวยเนาะสวยมากเลยนะคะ ก็ปกติถ้าสมมติว่าเจอ อะไรที่แบบแปลกๆนะคะหนูจะให้แบบ FC ได้ดูนะคะหรือว่า ถ้าสมมุติว่าเราเจอบางอย่างนะคะที่หนูไม่รู้จักนะคะหนูก็จะ ให้พี่น้องดูเนาะถ้าพูดเป็นภาษาม้งได้หนูก็จะพูดเป็นภาษาม้งนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาม้งแล้วหนูไม่รู้จักหนูก็จะไม่พูดเนาะแล้วก็จะให้ FC ดูนะคะแล้วก็ใครที่รู้จักก็สามารถคอมเมนต์มาบอกชื่อกันได้นะคะ บัวสันโดษนะคะ หรือว่าเขาเรียกอีกแบบหนึ่งเนาะว่านแผ่นดินเย็นอะไรประมาณนี้นะคะสวยงามค่ะ เขามีสีสันสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ ใช่บัวสันโดษนี่ ก็ปกติก็มีหลายชื่อเนาะ อาจจะเรียกว่าว่านแผ่นดินเย็นก็ได้นะคะ มีหลายชื่อเนาะแต่ภาษาม้งของเรานะคะเราก็จะเรียกว่า ตาปูดลังเป่าอะไรประมาณนี้นะคะคือพี่น้องที่นี่เขาจะเรียกแบบนี้นะแต่ว่าที่หมู่บ้านที่หนูอยู่คือม่อนแจ่มนี่หนูยังไม่รู้จักนั้นไม่เคยเห็นแต่ว่าคือมาอยู่ที่ หมู่บ้านม้งไมโครเวฟเนี่ยค่ะก็เจอ นะคะเจอแล้วก็เห็นมันแปลกดีแล้วก็ไปดูช่อง YouTube ช่องอื่นเนาะเราก็เลยรู้จักแล้วก็เข้าใจนะคะว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไรประมาณนี้นะคะก็ให้แบบ พี่น้องได้ดูนะคะ สวยค่ะไม่ใช่ไม่สวยนะสวยมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวนะ อาจจะสั่นๆหน่อยนะ ก็อย่างที่บอกเนาะมือยังไม่ได้หายดีนะคะอันนี้คือเขากำลังออกเนาะอันนี้ อันนี้กำลังออกนะเขายังไม่ได้แบบยังไม่ได้บางเนาะนี่ กำลังออกนะสวยเหมือนกันค่ะอันนี้สวยมากเลยเนี่ย ก็จิบจิบเหมือนกันเนาะ ถ้าสมมุติว่าเขาแบบบางขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สวยงามเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่สวยนะ อันนี้ก็จะเป็นบัวสันโดษเนาะอีกชนิดหนึ่งเนาะที่แบบเขาต้นติดกับดินเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้บางนะ ยัง แบบ ยังเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ อันนี้ก็คือกำลังจะอันนี้ละค่ะ กำลังจะบางเนาะตรงนี้นะกำลังจะบางนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่สวยเนาะสวยเหมือนกันนะคะ สวยค่ะวันนี้นะคะก็พาพี่น้องมาดูนะคะ บัวสันโดษนะก็จะเป็นบัวอีก ชนิดหนึ่งเนาะ ที่เขาติดกับดินเลยนะคะ ติดกับดินเลยไม่สูงนะคะแล้วก็รอบต่อไปถ้าเราเจอ บัวสันโดษนะคะที่ เป็น แบบอื่นนะคะก็จะให้พี่น้องดูเนาะ จะให้พี่น้องดูนะ อันนี้เท่าที่หนูอยู่ก็คือเจอมาแล้ว2ชนิดเนาะ2ชนิดก็จะเป็นแบบ ยาวๆแล้วก็อันนี้ติดดินนะคะอันนี้ใบของเขาก็ยังเหมือนกับต้นที่เขาแล้วหนูให้ดูเนาะแต่ว่าต้นเขาแล้วคือมันจะสูงอันนี้มันจะติดกับดินนะคะ ค่ะบัวสันโดษเนี่ยปกตินะคะก็หนูไปดูช่องอื่นๆนะคะเขาว่าเราสามารถแบบเวลาสมมุติว่าเรามาเดินป่าไกลๆแบบนี้นะคะแล้วเราหิวน้ำหรือว่าเราอยากกินน้ำนี่นะคะเราสามารถแบบขุดนะคะ ขุดเอาหัวด้านล่างของมันมาเลยนะคะ ด้านล่างเนาะ ของมันมาแล้วก็เราสามารถแบบนำมารับประทานได้เลยนะคะมันจะคล้ายๆแบบแก้กระหายน้ำอะไรแบบนี้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ เห็นนะคะ พี่น้อง <laughs> ช่องอื่นๆนะคะเขาก็แบบ นำบัวสันโดษนะคะไปแบบทำเป็นทับทิมกรอบทำเป็นของหวานแบบนี้ก็มีนะคะหนูเห็นแบบหลายๆช่องนะคะที่เขาทำกันแบบนี้เนาะเดี๋ยวไว้ช่วงที่ไว้ช่วงเวลาที่แบบเราแข็งดีอะไรประมาณนี้นะคะเราจะลองมา ไปหาบัวสันโดษเนาะให้เยอะๆแล้วก็ลองทำเป็นทับทิมกรอบอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากว่าเราจะสามารถนำมาทำเป็นขนมหวานแล้วนะคะหรือว่าเราสามารถแบบขุดแล้วก็ล้างให้สะอาดรับประทานแบบสดๆแบบนี้ได้แล้วนะคะเขาบอกว่าว่านแผ่นดินเย็นตรงนี้นะคะเราสามารถนำไปทานเป็น ยาสมุนไพรได้ด้วยนะคะ ก็เห็น อย่างพี่น้องม้งเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนำไป นำไป รับประทานเนาะ เพื่อแบบเป็นยานะก็คือนำไปแบบ ต้มกับน้ำร้อนๆนะคะแล้วก็นำมาดื่มเนาะเพื่อแก้แบบ ร้อนในอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าของพี่น้องคนไทยนะคะเขานำไปทำเป็นยาอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าเท่าที่หนูรู้ก็คือ <laughs> เขาบอกว่าเราสามารถนำมาปลูกไว้ที่บ้านก็ได้นะคะเพื่อเป็น สิริมงคลให้กับคนในบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะเราก็ได้เจอนะคะบัวสันโดษนะคะ อีกแบบหนึ่งเนาะ <laughs> ก็สวยนะคะไม่ใช่ไม่สวยเนาะที่เขาเรียกว่าบัวสันโดษเนี่ยก็ปกตินะคะก็เคยแบบ คือเขาเนี่ยก็คือหัวนะคะหัวด้านล่างของเขานะคะที่อยู่ในดินแบบนี้นะคะก็คือถ้าเขาอยู่หัวของเขาอยู่ในดินเนี่ยหัวเดียวนะคะก็จะออกใบแบบใบเดียวแบบนี้นะคะเขาก็เลยเรียกว่าบัวสันโดษนะคะ หรือว่าเราจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เขาบอกว่า กล้วยไม้ใบจีบสวยงามก็ได้นะคะปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จักเนี่ยเราก็จะเดินผ่านเลยเนาะเราก็จะเดินผ่านเราก็จะไม่ดูนะแต่ว่า <laughs> มันจะไม่เหมือนกล้วยไม้ค่ะแต่ว่าพี่น้องหลายๆคนเนาะ ก็คือเราไปดูละเขาว่าเป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ถือว่าสวยงามนะคะไม่ใช่ไม่สวยงามเนาะ บัวสันโดษเนี่ยปกติถ้าเราปลูกเนี่ยเราก็จะ ชื่นชมความสวยงามของใบเขาเนาะก็คือใบของเขาก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยเนาะ มันจะเป็นแบบ เส้นๆอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เราเจอแล้ว2ชนิดนะรอบต่อไปถ้าเราเจออีกชนิดหนึ่งนะคะ เราจะ ถ่ายทำให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่ามีชนิดไหนนะคะชนิดใดบ้างเนาะที่เรามาอยู่ที่หมู่บ้านม้งไมโครเวฟแล้วเราเจอ2ชนิดนะ เป็นบัวสันโดษด้วยสวยๆเลยค่ะนี่ อันนี้ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าช่วงว่างๆเนาะ ช่วงว่างๆไม่ใช่ช่วงว่างอะไร <laughs> ช่วงที่แข็งเราหายดีเนาะเราจะลองไปแบบ หาบัวสันโดษเยอะๆแล้วก็เราจะขุดนะคะแล้วก็นำมาทำเป็นทับทิมกรอบเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เคยกินนะ <laughs> ว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิป ต่อๆไปค่ะ